พามาดูไม้ประดู่ BUBINGA ราชาไม้แห่งแอฟริกาค่ะ ในอเมริกาเนี่ยจะเรียก BUBINGA ว่าเป็น rosewood นะคะ หรือ rosewood ก็คือประดู่นั่นเองนะคะ แต่ว่า BUBINGA เนี่ยจะแตกต่างจากประดู่ไทยนะคะ ก็คือสีของเขาแล้วก็ลายของเขานะคะ จะเป็นเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ขอบกระพี้ด้านข้างนะคะ จะเป็นแบบคล้ายๆเกล็ดเกล็ดงูเลยนะคะ ถ้าไม่ขัดเรียบนะคะ แล้วก็สังเกตตรงที่ลายเสี้ยนสีน้ำตาลนะคะ BUBINGA จะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สีจะเป็นโทนสีส้มแบบนี้ ส่วนประดู่ไทยเนี่ยก็จะเป็นออกน้ำตาลแดงนะคะ BUBINGA เนี่ยจะเป็นพื้นสีส้มๆน้ำตาล แล้วก็ลายของเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบน้ำตาลไหม้เลยค่ะ ก็จะมีหลากหลายลายแยกๆกันไปนะคะ อย่างแผ่นเนี้ยก็จะเป็นลายวงปีอยู่ตรงกลาง แล้วก็ด้านข้างเป็นลายเสือ มีความกว้างถึง